ยูเครนกำลังจะได้รับโดรน HX-2 จำนวน หนึ่งหมื่น ลำ ซึ่งโดรนชนิดนี้ถูกออกแบบมาสำหรับภารกิจทางการทหาร สามารถโจมตีเป้าหมายเช่นปืนใหญ่สนาม รถหุ้มเกราะ และเป้าหมายทางการทหารอื่นๆ ได้ในระยะเกินกว่าสายตาที่ระยะ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ในขณะที่บริษัท Helsing ยังได้ประกาศแผนส่งมอบโดรนแบบ HX-2 จำนวน หกพัน ลำให้แก่ยูเครนในรอบใหม่ โดยก่อนหน้านี้พวกเขาก็เคยส่งมอบไปแล้วจำนวน สี่พัน ลำ ซึ่งยอดรวมที่ยูเครนจะได้รับก็คือ หนึ่งหมื่น ลำเลยครับ ก็ถือได้ว่าให้เยอะมาพอสมควร สำหรับโดรน HX-2 จากเยอรมนี เป็นโดรนที่ใช้พลังงานไฟฟ้า และติดตั้งปัญญาประดิษฐ์ ซึ่งมีความสามารถโดดเด่นหลากหลายประการได้แก่ หนึ่ง มีระยะการปฏิบัติการไกลถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร สอง สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่ สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สาม มีความสามารถในการต่อต้านการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างยอดเยี่ยม สี่ สามารถรองรับการทำงานแบบฝูงโดรนที่ควบคุมโดยผู้ปฏิบัติการเพียงคนเดียว และข้อห้านะครับก็มีต้นทุนต่ำและสามารถผลิตได้เป็นจำนวนมากครับ ก็ถือได้ว่าเป็นการแก้ทางที่ดีมากสำหรับยูเครน เพราะว่าการบุกเข้าหาแนวตั้งรับของยูเครน กองทัพรัสเซียก็มีความจำเป็นต้องใช้งานยานเกราะรถถังอยู่ดี เมื่อยูเครนได้รับอาวุธชนิดนี้เข้ามาในจำนวนที่มากพอ จะทำให้พวกเขาสามารถทำการตั้งรับได้ดีขึ้น อีกทั้งยังสามารถใช้พวกมันในการออกล่าระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะใกล้ หรือปืนใหญ่สนามของรัสเซียในแนวหลังได้อีกด้วยครับ